สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางแม่ครัวปู่ 40 เลขมีที่มาจากพิษณุโลกนะคะ เพิ่นให้มาแล้วชุดสองตัว เพิ่นว่าชุดสามตัวมาแล้วนะคะคุณผู้ชม มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าแม่สินหรือว่าแม่ครัวปู่ 40 เพิ่นจะได้มาตัวใดนะคะ หลักร้อยจะเป็นตัวไหน งวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ
อันนี้
จะแจ้งข่าวเอฟซีว่ายังไงก่อน
เออ แจ้งข่าวเอฟซีก่อนเนาะ
เออ
จ้ะ
สิแจ้งข่าวเอฟซี แม่ครัว หรือผู้ใดติดตามบ่าวเฒ่าแม่หมูเนาะ
ค่ะ
ครับ
คือแม่ครัวสิเฮ็ดโรงทานเงิน มื้ออื่น
มีเจ้าภาพร่วม เจ้าภาพใหญ่ร่วม
แม่น มีเจ้าภาพใหญ่ร่วมคือ เถ้าแก่อุดรเมืองทอง
เถ้าแก่อุดรเมืองทอง
คุณอีหยังนี่ อ่านชื่อให้แน่
คุณกิต บุญเกต คุณสุภกิจ
สุภกิจ
คุณสุภกิจ บุญเกต
แม่น แล้วก็แม่ครัวปู่ 40
ครับ
แล้วก็คุณแม่ถนอม จันทร์สุข
ครับ
นางสาวนิตยา จันทร์สุข
อ่านไป
นายพดุงศักดิ์ โสภา
อ่านไป
นางสาวพรพันธ์ โพจักร
โพธิจักร
นะครับ โพธิจักร นางหนูพิน
รับโป
รับโป
นี่คือ นะครับ เจ้าภาพ
นี่คือเจ้าภาพใหญ่แจกโรงทาน แจกเงินเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เจ้าภาพใหญ่ๆ คือเถ้าแก่เมืองอุดร
แม่นค่ะ
คุณสุภกิจ บุญเกตที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่เฮ็ดโรงทานแจกเงินร่วม
แม่น ร่วมกับ
กับแม่สิน กับแม่สิน
กับญาติ
กับญาติๆ นี่แหละครับ และการแม่สินจะว่า
ถ้าผู้ใด เอฟซีผู้ใดมี
อยากจะเป็นเจ้าภาพ
อยากจะเป็นเจ้าภาพนำแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ
เอา
เบอร์โทร
เบอร์โทรอยู่ข้างล่างเด้อค่ะ
เบอร์โทร 098 568 1108
นี่คือเบอร์โทรแม่ครัว
เบอร์โทรผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพโรงทานนำแม่สินเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยาก
โทรเข้ามาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะ มื้อแลง
ยังทันเนาะ มื้ออื่นทัน มื้ออื่นเป็นงานบุญ
ค่ะ มื้ออื่นเป็นงานบุญ
หรือเอฟซีอยากจะเดินทางนะครับ มาเที่ยวมาเฮ็ดบุญนะครับ
แม่น นำ
มาโรงทาน หรืออยากมา
กินลาบเทา
กินลาบเทา มา
อ่อมบักหอย
อ่อมบักหอยแกงหน่อไม้
ค่ะ
เออ
เอานะครับ โทรหาแม่สิน 098
568
568 1108 สำหรับผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพโรงทานนำแม่สิน
แม่นค่ะ
นะครับผม
ผู้ใดอยากทำบุญเนาะค่ะเนาะ
ท่านผู้ชม
แม่น ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็
อันนี้รายชื่อเดี๋ยวจะนำให้ปู่ก่อน
อันนี้รายชื่อเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดรอคอยที่ฝากแม่ครัวเปิด
สามหน้ากระดาษท่านผู้ชม
เปิดดวงเด้อค่ะเด้อ
อยู่ในนี่ละ เปิดให้สู่คน
เปิดให้สู่คน
อันนี้ของ
ที่มีรายชื่อ
อันนี้ของบ่าวเฒ่าพี่น้อง
มื้อนี้เปิดมื้อนี้แล้วเด้อค่ะเด้อ
เปิดมื้อนี้แล้ว
แม่น
จะได้โชคได้ลาภ
แม่ครัวสิลงเปิดดวงให้มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ
โอเคนะครับผม
เดี๋ยวสิเอาเงินมาใส่
เอาย้ำให้สำหรับเอฟซีนะครับ
แม่น
อยากร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานกับแม่สินครับผม
แม่น
นะครับ โทรมา 098 568 1108 นะครับเด้อ
แม่นค่ะ
มื้ออื่นจะเป็นโรงทานวันที่ 15 ตุลาคม
เริ่มแจกเงินประมาณ 3 โมงเช้า
โอ้มาทัน
เอา
มาทัน
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะมาต่อคิว
เงินหลาย เงินหลาย
จะมาต่อคิว
เงินหลาย
นะครับ อยากเป็นเจ้าภาพโทรหา
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็แจกให้ทั่วถึงเบิดทุกคนในหมู่
ครับ
ค่ะ
เออ ได้ทุกคน
เอานะครับ สาธุบุญนำกัน
แม่น
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะนำรายชื่อให้ปู่ก่อน จังมาคุยกับแม่สินต่อท่านผู้ชมนะครับ ชุดสามตัวเนาะแม่สินเนาะ
แม่น
ชุดสามตัวจากพิษณุโลกนะครับ เบิ่งชุดสองตัวที่เพิ่นให้มาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ชุดสองตัวแล้วก็เลขวิ่งเพิ่นที่เพิ่นให้มานะครับ จากพิษณุโลก งวดที่แล้วนี่เพิ่นคือให้โค้งสุดท้ายมาไอ้ชุดล่าง งวดนี้บ่มีเห็นบ่
เออ เพิ่นเป็นล่างบนไปเลย
ทั้งหมด ให้เป็นชุดนี้นะครับ วิ่ง 5 กับ 7 บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อันนี้สองนี่คือสูตรสองของเพิ่นพี่น้อง ที่ติดสองนี่คือสูตรสองของเพิ่น อันนี้สูตรหนึ่ง
อันนี้สูตรแรก
สูตรหนึ่งคือ 5 กับ 7 คือตัวนี้ 56 57 นะครับ 76 78 คือตัวนี้ อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งเพิ่นให้มานะครับเนาะ
แม่น
อีกสูตรที่สองคือ 20 21 22 29 เอาชุดสามตัว ได้มาแล้วบ่แม่สิน
แม่น
ได้มาแล้วท่านผู้ชม
ได้มาแล้ว
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้
บ่าวเฒ่าเขียน
เอาแม่สินเอาไอ้มีตัวใดแน่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนี่ไว้ก่อนนะครับ ชุดสามตัวจากพิษณุโลกนะพี่น้องเนาะ
หลักร้อยส่วนมากจะเป็นสาม
ก็ติดห้ากับเพิ่นอยู่ด้วยล่ะ
ค่ะ
นะครับ ติดห้าอยู่
ห้าติดเจ็ด
เลขมีที่มา
305 306 356 376 657 ห้าหาง
จากพิษณุโลกนะครับผม 16 ตุลา 66 นะครับ ชุดสามตัวตรงนะครับผม นะครับ ก็จะมี
305
305
306
306
356
356
376
376
657
657 ครับ ก็จะมีสามคู่ มีห้าหาง
แม่น
ท่านผู้ชม เพิ่นก็จับใส่ในสูตรนี้ นี่แหละครับผม ห้านี่ก็ติด 50 อยู่ได้อพี่น้อง 50 05 นี่เป็นชุดสามตัวที่เพิ่นจับมาให้นะครับ อันนี้ชุดสองตัวท่านผู้ชมจากพิษณุโลก ชุดสามตัวก็ติด 57 นะครับ ติด 76 อยู่ครับ ก็มี 56 ติด 56 ตัวเด่นเพิ่นพร้อมนะครับผม
เพิ่นเน้นให้ตัวใดแม่
เพิ่นคือเพิ่นเน้นตัวนี้
ตัวใดครับ
ตัวนี้
ตัวนี้บ่
305 306
แล้วก็ตัวนี้ เอา 56 อยู่ไสเหรอเนี่ยเออ
นี่ เน้นสามหางนี่
แม่น
ท่านผู้ชม
หลักร้อย
ชุดสามตัวนะครับ สามตัวจากพิษณุโลกนะครับผม อันนี้เป็นชุดสามตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่น
นะครับผม
เพิ่นก็ให้มาหลายหางอยู่ แต่ว่าแม่ครัวเพิ่นบอกให้แม่ครัวตัดลง
ตัดลงให้
แม่น ให้มันหน่อยหาง
ให้มันหน่อยหาง อันนี้ชุดล่างปู่ 40 นะพี่น้องเด้อ ติด 0 แต่ว่า 06 ปู่ให้เป็นตัวรอง ลงไปแล้วสำหรับปู่ 40 เนาะครับผม
ไปชนกับของแม่ครัว 06 คือกัน
06
มาชนกับของพี่ลูก 306 คือกัน
เอาชุดสองตัวชุดนี้ ชุดสองตัวเพิ่นเน้น 56 เด้อท่านผู้ชมนะ สูตรหนึ่ง อันนี้สูตรสอง สูตรสองเพิ่นหลักสอง สูตรหนึ่ง 5 กับ 7 56 57 76 78
ถ้าบ่มักสามตัวกะเบิ่งสองตัวของพิษโลก
ชุดสองตัวเพิ่น
คือเพิ่นเน้นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ เพิ่นเน้นตัวใด
เพิ่นเน้น
คันว่ามันหลายหาง
56 เนาะ
เออ คันว่ามันหลายหางเฮาก็ตัดแต่ตัวเน้นของเพิ่นก็ได้
สูตรหนึ่งนี่เพิ่นเน้น 56 ครับ สูตรสองนี่เพิ่นเน้น 21 กับ 22 นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าชุดสามตัวมี 05 นำ 05 กับติดเลขวิ่ง 5 เพิ่น
แม่น
นะครับ อันนี้สองสูตรเด้อพี่น้องเด้อ สูตรแรกคือติด 5 กับ 7 นะครับผม แคปหน้าจอ เอานะครับ
แม่มักนำเพิ่นบ่ ชุดสามตัวนี่แม่มักชุดใด
โอ้ย จ้ะ แม่ก็มักคือตัว 06 คือกันกับแม่นี่แหล้ว
มัก 306
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าหลักร้อยปู่ 40 เพิ่นบ่เข้าของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
หลักร้อยปู่ 40 มา 8 กับ
หลักร้อย 8 กับ 0
แม่นค่ะ 8 กับ 0
เอา
แต่ว่าอันนี้ของ
คือว่าล่ะ หลายสูตรหลายเนาะหลายอาจารย์
ค่ะ ของพิษโลกได้ 3 กับ 6 หลักร้อย
มื้ออื่นมาร่วมเอาบุญนำกันเนาะแม่สินเนาะ
แม่น มาร่วม <laughs> มาทอดเทียนนำแม่ครัวเด้อ มื้ออื่นเด้อ
ทอดเทียนนะครับ
FC แม่น
เพิ่นจะมีแห่หยังก็จะได้เดี๋ยวพี่น้อง
แม่น แม่น แห่กลองยาว
แห่กลองยาว
เออ แห่เคียงเสียงคือเก่าเด้อ
คือปีที่แล้วมันจังม่วนมันจังถ่ายได้พี่น้องนะครับ
แม่น
คันแห่กลองยาวถ่ายได้แต่ว่าคันเป็นเพลงนี่มันจะถ่ายบ่ได้
แม่น
ก็จะได้ถ่ายให้ FC เบิ่ง
แม่น
เออ บ้านเฮานะครับ ลางคนไปอยู่เมืองนอกเมืองนา ไปอยู่กรุงเทพฯ บ่ได้กลับมา
แม่น
ก็อยากเบิ่งประเพณีทางบ้านเฮา
แม่น
นะครับ มื้ออื่นก็จะมาแต่เช้าอยู่พี่น้อง จะฟ้าวตื่นแต่เช้า เอามาถ่ายลงทาน
บ่เว้ากะทันอยู่ดอก
มารับ มาลงทานนำเพิ่นพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ครับ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพลงทานนำแม่สินพี่น้อง ยังทันเด้อพี่น้องเด้อ โทรหาแม่สินเพิ่น
แม่น
0
098
098
568
568
1108
11 11 ยังก็
1108
เพราะว่าเจ้าภาพใหญ่ก็มีหลายท่านแล้ว ถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญ
5 บาท 10 บาท 20 บาท ได้
ครับผม
เฮาบ่ได้รังเกียจแบบที่ว่า เออ มีเงินน้อยอยากอายทานอย่าว่า
ค่ะ
ทานเท่าใดก็ได้เท่านั้นค่ะ
มื้ออื่นมาบุญนำกันเนาะ
แม่นค่ะ
เอาครับ ขอบคุณแม่สิน ขอบคุณจากพิษณุโลกนำท่านผู้ชม
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่สิน
สวัสดีครับ
ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ